ครับอ่าวันนี้จะแนะนำวิธีการเชื่อมบลูทูธเพื่อที่จะใช้ Apple CarPlay หรือ Android Auto นะครับ อ่าตัวนี้จะเป็นจอ Sirocco รุ่น เอส ห้า นะครับ ให้ลูกค้าเข้ามาที่ตัวนี้นะครับ ที่เป็นรูป ตัวนี้นะครับ กดมาที่ตรงนี้นะครับ ให้ดูชื่อตรงนี้นะครับ ว่าเป็นชื่ออะไร ตัวนี้จะเป็นรหัสผ่านนะครับ เราก็มาค้นหาที่มือถือนะครับ ตั้งค่า ไว้เอ่อจะเป็นบลูทูธนะครับ จะมีชื่อขึ้น อ่าตัวเล็ก Sirocco ก็รอการเชื่อมสักครู่ครับ ครับ ก็จะมีแถบให้ใส่รหัสนะครับ ใส่ password เลขศูนย์สี่ตัวนะครับ กดจับคู่ครับ รอจนเสร็จนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนนี้มันจะมีการให้อนุญาตนะครับ เราอนุญาตทั้งหมดเลยนะครับ เชื่อมต่ออยู่ เดี๋ยวรอสักครู่ นะครับ พอหลังจากนั้นนะครับ ตัวนี้มือถือจะเชื่อมนะครับ ให้กดออกนะครับ ตัวนี้ เวลาใช้ Apple CarPlay นะครับ มันจะอยู่ในตัว ตัวนี้นะครับ ติงติงไฟนะครับ กดตัวนี้นะครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับ มันจะทำการเชื่อมต่อกัน มือถือจะขึ้นอย่างนี้นะครับ ให้เราอนุญาต ใช้ CarPlay เป็นแบบไร้สายนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เรารอสักครู่นะครับ ครับเนี่ยครับ แล้วเราก็กดโอเค ก็เป็นอันใช้ได้นะครับ ถ้าเป็นกรณีมือถือ iPhone ให้อนุญาต Siri ไว้ด้วยนะครับ นะครับ เราก็สามารถใช้โหมดของ Apple CarPlay ได้เลยครับ ขอบคุณครับ